ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้นะคะแอดมินกะจะเดินทางไปหาเอื้อยเขียวนะคะงวดที่ผ่านมา เพิ่นฟันหากับเก่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็ความฝันของเพิ่นเพิ่นว่าสามเก่านะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง ที่ว่าผีภูเขามาบอกเพิ่นนะคะเมื่อนี้แอดมินจะไปหาเพิ่นอยู่ทงหน้าพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปคือเก่านะคะ มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละค่ะท่านผู้ชมแอดมินสิครับไปเอ่อหาเขียวอยู่ทงหน้าเนาะ กะ เมื่อกี้ไปใส่ไฟตามาไฟถ่ายไฟหนาท่านผู้ชม พอดีไฟมัน ไฟมันหลุดนะคะ ก็เลยไปใส่มาเมื่อนี้ พวกมันนี่ก็ใส่เงินทั้งหลอดทั้งไฟหมดเงินไปสามพันแล้วพี่น้องนะคะ เมื่อวานนี้ไปหาเอ็นบายซีนะคะ ตัวเลขมันเข่าอันน้อยพิเศษก็น้อย วี ไอ พี พี่น้องที่เพิ่นจุดไปนะคะ ตัวเลข สอง หกเก้านะคะท่านผู้ชม ไปค่ะเดี๋ยวไปหาเอเขียวกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะไปถามเพิ่นว่าเพิ่นมีเลขสูตรบอหรือว่าความฝันเนาะค่ะเนาะ
เด้
แม่นบ่ ลงทางไหนนี่ลงทางนี่บ่
นี่บันไดเพิ่นเฮ็ดไว้
โอ้บันไดพี่น้อง
อันถึงเทิงปลูกบักแตงว่าสิปลูก้สวนครัวทางพี่ล่ะ
โอ พาท่านผู้ชมย่างชมบรรยากาศโอ้ยปลาดุกคือตัวใหญ่แต่พี่น้อง
<laughs>
นี่ ปาด
งามบ่
ว้าย ยามเจ้าขายเจ้าเอิญข่อยได้เด้อเอ้ย
บ่ <laughs> เพิ่นว่าให้มันใหญ่
โล
มันอันตักขึ้นมามันโตใสใส โตมันงามตั่วมันบ่ดำ
เออตัวมันงามมันบ่ดำ
เพราะว่าเราเลี้ยงใส่อันอันนั้น
มันไอ้นี่ไงดินมันอันนี้ดินดินดาก
อืม
ดินมันสั่นเลิกนะ
อืม มันสิมาเป็นหมู่จั่งซี้
โอ้
ตัวใหญ่ไปเจ้าว่า
โอกะใหญ่อยู่หักยังบ่ทันได้ใหญ่คัก
เออเลาว่าเดือนที่อีกจักเมษาก่อน
เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปย่างเนาะ
ให้มันกินหลายๆคันอยากขายไว แม่นบ่เขียว
โอ้ย มันก็แม่นอยู่นั่นล่ะ
คันเฮาอยากขายไวเฮาต้อง ให้มันหลายๆเนาะ
เลาเปลี่ยนสูตรอาหารใหม่ตั่วมันจั่งหวานมันจั่งตัวใหญ่ว่าซั้นมันหอม
อืม
บ่เอาเป็นร้อยไปจั่ง ผัวก็
ถืกบ่พี่น้องถามว่าถืกบ่เนาะ
บ่ซื้อ
ถืกบ่ล่ะเออเขียว
ถูกอยู่หั้นบ่ถูกหลายดอกซื้อลัดแต่ว่าตัวตรงมันนั่นซื้อสามเก้าเก้าสามหลายโพด
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของเคยอั่นสิจำไว้ว่าเลขมันสิลดก็เลยซื้อลดแค่นั้นล่ะบ่ได้ซื้อหลายตัวก็ซื้อเลข หวยสูตรเจ้าของนี่แหละ บ่ซื้อ แต่ปากกาข้อยคือบ่มีบัดทีนี้
ปากกามาสิอึดปากกาข่อยสิอึดติ
โอ้ยเอามาแหมเจ๊ตัง บ่ข้อยซื้อมาไว้น่ะหมากินปากกาข้อยเมื่อคืนนี่เหลือแต่ไส้
ค่ะ นี่เด้นี่เด้
หมาอิหยังคือมึน
ใช่ล่ะเบิ่งกันดูนั่น
ข้อยซื้อมาใหม่ใหม่นั่นแหมมื้อวานนี้
อืม
ซื้อปากกาไว้แต่เขียนกันนะว่าซั้น
อุปกรณ์การแสดงบ่อึดเจตัง
โอ้ยบักโบ้ไปกินน่ะเขียนเลขก็เอาบินคาบบินเลขหนี เมื่อกี้นี่สิเฮ็ดสูตรใหม่แต่ว่าสูตรเก่าอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งง่ายกว่าเก่าเพราะว่าเวลาเลขมันเด่นเราก็จับคู่ใส่เอาไหมวันที่หนึ่งกุมภาเนาะเลขมาเปียกบ่วันที่หนึ่งกุมภาตรงกับวัน
ฮะ งวดที่แล้วเอ้ยเขียวเท่าความเดิมก็เด้อ งวดที่แล้ว
<laughs> เมื่อที่แล้วฟันที่เลขห้าแต่ว่าก็บ่ได้
ฟันหาแมันบ่
<laughs> ฟันหาล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์แมันบ่
<laughs> เก้าล่างอีกเก้าล่าง
แต่ว่าเก่ามันเข่าอยู่บ่แม่นบ่
ฮะเก้ากับเขาเก้าเข้าหามันเข้าตัวกลับเพราะว่าฟันหาบนเก้าล่าง
เจ้าเจ้า หาบนเก้าล่าง
สองห้า หกห้า
เอามันก็เข่าตัวเอ้ย
ก็เข้าอยู่เจ้าของมันเก่าเลขเลขเขาปิดนั่นเด้
แต่ว่าเฮาผัดจับคู่บ่อันนั้นเนาะเอ้ยเนาะ
อืมจับจับคู่ไปเลยก็ไปซื้อเก้าหาเขาก็ปิดคือเก่าเลขเขาปิดบ่เล่นจ่ายเครื่องเดียวเขาเจ้าก็ซื้อ
ค่ะ
จ่ายเครื่องนึงเขาก็ซื้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเฮ็ดให้เบิ่งง่ายๆจั่งซี้ดีกว่าเลขกันมาแบบนี้มันจั่งถูกมันจั่งคำนวณง่าย
อีหยังล่ะบัดนี้ อีหยังล่ะพี่น้อง
บ่สิให้เลขมันอยู่ตรงนี้จั่งซี้
เดี๋ยวขยายก่อนเถอะท่านผู้ชม
เราจับเอาดีกว่าค่ะ
ให้ท่านผู้ชมจับเองพร้อมให้เจ้าสิจับให้เลยก็ได้
จับ จับไปเลยงวดว่างหันบ่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งงวดว่างหันหาเอางวดนี้เบิ่งก่อนมันจะมาบ่แปดเนาะเราก็จับเอาเลยแล้วเราก็จับไปที่สะไอ้อันนี้สูตรใหม่ก็เฮ็ดให้เบิ่งง่ายๆได้เด้เราก็จับไปสามแปดศูนย์
อืม ค่ะ เนี่ยขยับกล่องก่อนท่านผู้ชม
หกแปดหนึ่ง เลขสามตัวค่อยจับจั่งซี้เลยค่อยวงกลมให้ที่แปดหนึ่งเลยเด้อันนี้เป็นบนล่างเลยร่วมกันไปเลย
ใส่แว่นตาก่อนบ่เห็นหง
บอกบนบอกล่าง
ท่านผู้ชมแอดติดตังใส่แว่นตาก่อนแว่นตาก็เหี่ยอยู่เลยเสื้อละห้าสิบบาทหลายอันแล้ว
โอ้ยจะว่ามันเฮียดูแล้วซื้อถูก
อันก็ยังตะกอนเสื้อละเป็นหมื่นอันละเจ็ดแปดพันโอ้ยบ่ได้ดอกมันเหี่ยดูช่วงนี้ขี่รถไปมันฟ้าวนะบางเทื่อ
<laughs> อืม
แล้วล่ะบ่เอ้ย
เดี๋ยวละสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบง่ายๆเฮ็ดสูตรใหม่แต่ว่าสูตรเก่าล่ะแต่ว่าสิเฮ็ดเอาเลขออกมาให้เบิ่งอะนะมันจั่งได้เห็นพร้อมเนาะว่าเลขเราเด่นมันมาแบบใดจับืก็ได้ซุเทื่อก็มีแต่เขียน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 ไปเรื่อยนะ
ค่ะ อ ม ค่ะ
อืมก็บวกบนล่างไปเลยแปดแต่ว่าเน้นแปดหนึ่ง
เน้น
มักโตที่เจ้าของมักเด้นี่แปดหนึ่งเพราะว่าเลขนี่สิจับออกมาแล้วมันสิมาอยู่จั่งซี้เราก็จับหกแปดหนึ่งแล้วก็สามแปดศูนย์จั่งซี้เลยถ้าเกิดเราสิบ่มักเราก็จับออกก็ได้หกศูนย์มาจั่งซี้ก็ได้ แปดหนึ่งแต่ว่าเลขเลขก็มาแต่ว่าที่จริงมันก็มาแปดละเอาตามสูตรมันไปโลด
อืม
<laughs> แต่ว่าใจแบบไปมักเลขเลขหกแล้วบัดทีนี้จังซี่แหม
งวดนี้บ่
เออแต่ว่าคันคันหกมาคันหกมาบน
อืม
มันสิบ่มาล่างเห็นบ่เก้ามันมานำกันเห็นบ่
ค่ะ
ทุกงวดคันเกิดมันมาแปดบนมันต้องมาแปดล่างนำกัน
ค่ะ
จังซี่นะคันคันคันตะเก่ามัน
ค่ะเอาท่านผู้ชมก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วไอ้เขียวฟันหากับเก้าแม่นบ่
ประมาณนั้น แม่น
ฟันหาเก้าบนเอ้ยบ่แม่นหาบนเก้าล่างแม่นบ่เจ้าฟัน
มันมีฟันเลขแปด แม่นห้าบนเก้าล่าง
หาบนเก้าล่าง จับคู่ตัวใดก็งวดที่แล้ว
จับคู่ได้เก้าห้ากับเก้าเจ็ดล่างเด้อนี่
เก้าหากับเก้าเจ็ดแต่ว่าล่างผัดขึ้นบนเนาะ
ล่าง อืมข้างบนมันหันได้เจ็ดห้าแต่ว่าฟันไปเลขห้าศูนย์
อ๋อฟันเลขห้าศูนย์แต่ว่าแต่ว่า
<laughs> มันบ่ถึงเก้า <laughs> บ่ว่าบัดเอาเก้าเอาไว้ตะลุ่ม
แต่ว่าเลขเจ้าก็คือคันถ้าเฮ็ดนี่มันต้อง
<laughs> ต้องจับ
เลขบนเลขล่างอะนะคันเจ้าเฮ็ด
อืม นี่ต้องสิ
เจ้าให้บ่หลายคู่ได้งวดวังหันเนาะเอ่ยเนาะ
เออแต่ว่าบัดนี้สิเฮ็ดเป็นบนล่างไปเลยเดะ
ค่ะ
ฟันไปที่เลขแปดบัดนี้นี่เฮ็ดเป็น
โอ้ให้เขาอันเอาจับบนล่างเลยติเอ่ย
อืมเฮ็ดเป็นบนล่างไปเลยไปเลย
เพราะว่าแม่นเด้อเอ่ยแม่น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 
อืม เพราะว่าเฮาเฮาไปฟันตารางมันก็ไว้เอาที่จับไปเลยแปดบนล่างแต่ว่างวดนี้
เขาต้องกันเสียเนาะ
บัดนี้ฟันไปที่เลขแปดแปดต้องมาแปดหนึ่งข้างล่างสาม
อืม บัดนี้ให้ให้ให้ไปกลับเอาง่ายซะ
แม่นคันบ่กลับก็ได้แล้วแต่เฮามักคันเฮาบ่อันนี้ก็บ่ต้องกลับก็แต่ว่าส่วนมากเขาสิกลับล่ะเนาะ
ให้ไปกลับ เนาะส่วนมากโอ้ค่อยๆเราซื้อเลขบ่กลับตับแตกตลอดเลยว่ะ
อืม แต่เฮาซื้อ ข้อยตับแตกเลยข้อยข้อยกลับข้อยก็ถูกตัวบัดทีนี้
เอาอีหลี
<laughs>
นั่นน่ะข้อยเห็นแล้วเซียนหยุดคือกันเซียนหยุดว่าโอ้ยกูซื้อเลขบ่กลับตับแตก
อัน อืม โบอย่ามาใกล้ออกไปเลย
อย่าฟ้าวลูกขอถ่ายคลิปก่อนลูกโบเอ้ย
มานี่ก่อนมา อย่าเอาปากกาไปกัดทำไมฮะ
อืม โอ้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาไอ้เขียวกับเอ่อคิดว่าถ้าไผเบิ่งเลขเพิ่นบ่อยๆนะคะเลขเพิ่นเคยบอกว่าขึ้นแต้มลงแต้มจริงแล้วก็คือไปต้องกลับเนาะ
มันมึน อืม แต่มันไปขึ้นอย่ามาเป็นเลขสองเนาะหมอ <laughs>
อันใดเอ่ย
แต่ว่าเฮากันไว้สิแปดหนึ่งคันนี้ก็แปดสองแต่ว่าเขามักเลขแปดก็ฟันแปดมันเพราะมันมาตาม
งวดนี้ฟันแปด
แม่น
อืม
เฮาก็หาใส่เอาตัวคันมันหาใส่เอาแต่แปดสะสามแปดก็แปดหกก็ได้คันเฮาบ่เอาเฮาก็เอาแปดหก
อ๋อ
จั่งซี้ก็ได้
เขาจับให้สี่คู่ก็จริง
แต่ว่านี่เลขสามตัวนี่นี่หกแปดหนึ่งนี่เลขสามตัว
ค่ะ หกแปดหนึ่ง
อืมอันนี้ก็ตัวอันนี้มันตัวกันมันก็เกิดมันมานำกันก็เกิดว่ามาแปดหนึ่งก็สิมาแปดศูนย์
ตัวกันบ่สามแปดศูนย์
แม่นคันมันมาแปดหนึ่งก็มาแปดศูนย์ประมาณนี้สินะ
ค่ะอ๋อ
อันนี้หมายถึงว่าเขาจับข้ามอันนี้มันข้ามพี่ก็หกหนึ่งก็สามแปดเขาจับเอานี่เนี่ยสี่ตัวสี่คู่
ค่ะ ค่ะ อืม เอาท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาถ้าถามว่าเขาบอกคันให้เลขเด่นสองตัวก็สำหรับบางคนเขามีดวงมีโชคก็คือ
อืม
เอาง่ายๆสักคนฉลาดซื้อเป็นเขาก็ได้เนาะเอ่ยเนาะ
แม่นแต่เลขฝันก็ยังอั่นคันบ่ซื้อขึ้นซื้อลงก็ยังก็สิบ่ได้
ค่ะ มันต้องพิจารณาอีกเทื่อนึงนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่ให้มากับบ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะเขียวเนาะ
โอ๊ยบ่มีไผรู้แล้วเนาะแต่ว่างวดนี้ข้อยเป็นตาฝันบ่เนาะ <laughs>
แม่นบ่ ฝันแล้วแต่บ่ชัดบ่ฮู้บ่ได้ฝันคือจังได
จักท่าเบิ่งอีกซะก่อนเลขฝันมันจั่งสิอันนั้นชัดเจนว่าเพราะว่า
บ่ บัดนี้อันเลขอันงวดนี้นั่นเจ้ามักแปดแม่นบ่เอ่ยให้เด่นแปดเลยติ
มักแปดเด่นแปดเด่นแปดก็เด่นหกเอาเลขคันมันมาแปดคันมันมาหนึ่งก็ต้องแปดหนึ่งหกหนึ่งซี้ก็ได้เรากลับจั่งซี้ก็ได้
อื มค่ะ
ว่าจั่งซั้น
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ
จ้ะ
แสดงว่าวิ่งตัวเดียวเลยเนาะงวดนี้เนาะ
วิ่งตัวเดียวได้แปด
จังสี่น่าลุ้นอยู่เด้อเขียว แบบว่าเลขมันบ่หลายโตทางเลือกมันกะ
อืมข้อยมักเลข บ่บ่หลาย
ลงทุนมันก็สิบ่หลายเนาะ
อืม
แม่นบ่เจ้าว่า
งวดก่อนนี่เราอั่นงวดก่อนนี่เลขห้ามันอยู่นี้เลขเก้ามันเลขเก้ามันอยู่พี้
ค่ะ
ข้อยเฮ็ดไว้นะเลขเก้ามันอยู่นี่ข้อยเลยเอาตัว
อันที่เจ้าเฮ็ดอันนี้นั่น
เออแต่ว่าหั้นบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกข้อยก็เขียนเป็นอันนี้ในตารางบัดนี้ข้อยได้แยกออกจากตารางมาใส่ให้เบิ่งเลยคัดออกมา
ค่ะ อ๋อ เจ้าเฮ็ดแต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่ามาจับคู่ให้เบิ่งซื่อๆ
อืม เออบัดนี้ก็เลยสิเอาออกมาแยกให้เบิ่งอันหน้าคัดออกมาให้เบิ่งว่าแปดมันอยู่นี่เอาเลขนี้มาใส่แบบนี้
อืมแปดเป็นเด่นพี่น้องแปดเด่นทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
แต่ว่าข้อยก็มักเดะล่ะมักข้อยมั่นใจพร้อมเดะคันเราเฮ็ดเลขแล้วเป็นมันมั่นใจมันคือจั่งมันสิออกแม่นบ่
งวดนี้น่ะ งวดนี้มั่นใจบ่เอ่ย
มั่นใจคือเก่าเห็นบ่งวดว่างหั้นก็ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าหั้นก็ไปเข้าเลขฝันเจ้าของนั่นล่ะ
เอ้ยเอ้ยน้ำล้นเอ้ย
เออให้มันไหลลงอันนั้นโลดหาบักถั่ว
เอาบ่ เอาบ่เป็นหยังนั่นบ่น่ะ
<laughs> บ่
โอ้
ให้มันหาบักถั่วไปเลยเถอะ
อ๋อค่ะเอาเจ้าเปิดน้ำแม่นบ่
บ่แหล้วมันก็แดดออกมันก็มาแล้วแต่ว่าซื้อวาล์วซื้อหยังมาใส่เพิ่นทันละเฮ็ดให้อยู่
อ๋อติ อ๋อแดดอ๋อเจ้าอันอัตโนมัติติ
เออแดดมามันก็มา <laughs>
อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามตัวเลขโชคลาภของเอื้อยเขียวเนาะเขียวเนาะ
อืม
ก็ตัวเลขเจ้าก็คักอยู่ได้ขอว่าหัวที่ผ่านมาเอาเอาเขียวก็อย่างน้อยก็มีตัวเด่นเขาบางเทื่อเขาเจ้าเบิ่งตัวเลขของเขากับของเฮาเปรียบเทียบใส่กันแม่นบ่มันพลิกแพลงได้เนาะ
แม่นก่อนเราสิลง ก่อนเราสิซื้อเราก็ต้องคิดคักแต่ละคนต้องคิดคักแท้ๆเด้อซื้อหวยแม่นบ่ล่ะ
ต้องพิจารณาเนาะ
เราสิลงทุนเนาะแม่นบ่ล่ะเราสิลงทุนเราก็ต้องพิจารณาตัวตัวนี้มันสิมาอันใดมันสิมาบ่มาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวใดมันดับมันพอดับเขาเจ้าก็สิเบิ่งคือกันล่ะข้อยคิดว่าเดะนี่ดับ
อืม แม่น
ตัวใดมันดับตัวใดมันบ่มาประมาณจั่งซี้นะ คันเก้าแต่เก้าออกเห็นบ่ข้อยบอกเจ๊ตังว่าอั่น
ว่า
เลขรถเจ้านั่นข้อยเคยฝันฮอดมันสิออกสองเก้า <laughs> เฮากินตำบักหุ่งนั่นเด้มื้อนั้น
แม่นบ่ โอ้ยก็จำได้แล้วกินตำบักหุ่งกับเอ้ยลัง
<laughs> เออ ข้อยว่าอั่นหั้นเจ้าฝันเห็นเลขหั้นรถเจ้าเจ้าอย่าไปซื้อหั้นข้อยฝันงวดก่อนนี่ข้อยฝันว่าข้อยได้ขึ้นขี่รถมันออกสองเก้าข้างล่าง
กับเอ้ยเขียว จะบอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงสองเก้าสองแปดสองเก้าแม่นบ่
อื มอืม
ห้าสองแปดเนาะทะเบียนรถข่อยเนาะ
อืม แม่นตั่ว
ข่อยบ่ได้ซื้อขึ้นเด้อเอ้ย
ซื้อขึ้นบ่ข้อยฝันเกี่ยวรถเจ้ามันเป็นสองเก้ายามนั้น
ข่อยเอาอยู่ห้าสองแปดนั่นแต่ว่าเลขมันก็บ่อันนี้เด้บ่ขายเด้เขาเจ้าบ่ขายเด้
บ่ บ่บ่บ่ขายดอก
อืมแต่ว่าก็ก็ซื้อไปอยู่แต่ว่ามันมันบ่ให้แหมเอ้ย
เลขวันอังคารทั้งอัน
เขาปิดแหม
เลขวันอังคารทั้งออกไปทั่วทิพย์ให้ออกไปคนจับบ่ได้ซ้ำเดะเคยเคยไปเบิ่งในอันเก่าๆมันคันมา
อืม ฮะงวดนี้มันออกวันใดก็เอ้ย
วันอังคาร
วันอังคาร
อืม
วันวันที่หนึ่งวันอังคารเนาะ
วันอังคารที่หนึ่งแรมสิบห้าค่ำเดือนสอง
แรมสิบห้าค่ำเดือนสองค่ะท่านผู้ชม
แรมคือขึ้นบ่นี่ <laughs> ขึ้นคือ
อันนั้นเด้ฮะนี่
ฮะ
อันเลขประจำวันเด้จะเบิ่งไป
เลข เลขประจำวันนั่น
มันมันมีตัวใดแน่วะเฮ้ยได้เบิ่งแล้วบ่เฮ้ยยังบ่ทันได้เบิ่งใส่กัน
บ่ทันล่ะเบิ่งแต่ว่าคิดว่าเลขประจำวันที่สถิติที่มันเคยออกมันก็แต่ว่ามันก็ออกหลายเนาะแต่ว่าเด่นมันสิออกเลขแปดแปดนี่กับหกแปดนี่มันก็สิติดคือเก่าล่ะติด
อืม อืมสองตัวเน้นตัวใดก็เขียว
เล่นแปดหนึ่งกับหกหนึ่ง
แปดหนึ่งกับหกหนึ่ง
อืมแต่ว่าหันแปะบนล่างแต่ว่าบอกถึงว่าคันมันมาแปดกับแปดศูนย์กับแปดหนึ่งอะล่ะพูดถึงว่าเฮาเด่นแปดฟันแปดเนาะ
เป็นบนล่างมันบ่ อืม ค่ะ
แปดคันมานำกัน
เอาเด่นแปดฟันแปดท่านผู้ชม
สามแปดอีกก็น่ารุ่นคือกันมันมีแค่สี่ตัวค่อยคัดออกเป็นแปดสามแปดบ่เลขสามตัวซื้อเลขเลขสามตัวข่อยก็สิลงทุนหมดเลยเด้นี่เพราะว่าคันมันมามันอาจสิถูกโต๊ดถูกหยังก็ได้มันสิมานำกัน
กับบ่หลายได้ล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้แสดงว่ามั่นใจแห้งเนาะงวดนี้เนาะ
มั่นใจแต่เพราะว่าข่อยคัดเลขเฮ็ดเลขอันสูตรออกมาใหม่เฮ็ดคัดอันนี้มาใหม่มันก็จักสิสูตรใดเนี่ยเนาะมันมีสามสี่สามสูตร
สูตรสูตรคัดมาใหม่เลยบ่
ข่อยก็เลยเออข่อยก็เลยแบบว่าเอาเฮาก็เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งพร้อมเด้ว่าอันนี้เด้อันสูตรใดมันเข้า
ต้องวิเคราะห์
เฮาจั่งอันนั้นวิเคราะห์เบิ่งว่าอันใดมันเข้าเออเฮาก็จั่งเอามาเฮ็ดเพราะว่าอันเพิ่นชวนไปอันนั้นบ้านอันนั้นอยู่เด้อข้อยจักสิไปบ่บ่สิไปอยู่ดอกคือเขาเจ้าชวนไปซื้อถ่านไปเอาถ่านบ้านอันนั้นล่ะบ้านหนองหญ้าป้อง
อันเก่าอันใหม่ ไปใส่ พูน่ะมองจะโอ้อันที่ว่าฝันน่ะนะอันอันผีผีภูเขานั่น
เออมองไปเอาพุ่นล่ะ <laughs> อันที่ว่าฝันนั่นล่ะ เออผีภูเขาโอ้ยเปลี่ยนเร็วจนข้อยถูกเนาะข้อยก็ซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่ล่ะป๊า
เจ้าว่าจังใดก็เมื่อนั้นเจ้าว่าผีภูเขาอีหยังก็สามเก้าเลยเนาะ
ด เออเราบอกสามเก้าแต่ว่าเฮาซื้อขึ้นซื้อลงคือยังผีอันที่ว่ามาบอกเฮาเก้าสี่เห็นบ่
เออค่ะ
มันออกเก้าห้า
ค่ะ
เฮาต้องซื้อข้อยซื้อรัดไว้เบิดเนาะ
อืม
นั่นล่ะฝันนี่เป็นความคิดในใจเจ้าของคือยังเพิ่นคือยังสิฝันอีกอยู่
เอาแบบว่าในในความฝันเนี่ยไอ้เขียวก็ถือว่าฝันแม่นอยู่ไอ้เขียวสิบอกว่าถ้าเป็นเลขเจ้านี่ให้จำไว้เลยว่าเจตังเลขข่อยนี่ต้องขึ้นต้องลงเด้เพิ่นว่า
อืม อืม ต้องขึ้นต้องลง อืม
แม่นอยู่บ่เอ่ย
แม่นป๊าดมาบอกข้อยคักแท้เนาะ
สามเก้าเนาะงวดว่าหั่น
เออบอกคักบอกแน่อุบาทเนาะสามเก้าล่างบ่แม่นว่าล่างดอกสามเก้าก็ให้ล่างของเพิ่นสิบอกสามตัวข้อยบอกเพิ่นบ่บอกเห็นบ่คะเพิ่นมาบอกงวดนี้
ค่ะ เจ้าสิไปอีกอยู่เป็นวันนี้
เพิ่นชวนไปวันที่ยี่สิบแปดพู้นน่ะ
ยี่สิบแปด
อืม
โอ้
แต่ว่านอนอยู่นาก็ให้มันสิฝันก็ฝันดี แต่ว่าข้อยมาฝันอยู่นาข้อยพี้เดะล่ะ มื้อฝันก็ดาย
ไปแล้วจังกลับมาฝันอยู่หน้าเฮานี่ล่ะ
อืม อยู่นา
ผีภูเขามาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นว่ามีแนวให้อยู่เพิ่นว่าให้สามเก้าเนาะเอ้ยเนาะ
สามเก้า
แต่ว่าเอ้ยเขียวบอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่
อืม ก็ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงล่ะ แต่ว่าก็ถูกป๊าดออกอีหลีว่าซั้น ออกเก้าเห็นเก้าขึ้นก่อนรุ่นว่าซั้น
เจ้าได้หลายอยู่ <laughs> ซื้อหลายอยู่บ่ซื้อ
<laughs>
บ่ได้ซื้อหลายบ่
บ่ บ่ได้ซื้อหลายก็ถูกอยู่ ถูกบ่หลายดอก พอได้ อั่น ทำบุญทำทาน
ค่ะพี่น้องผู้ใดถือแน่ทักทายมาแน่เด้อคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปของเอ้ยเขียวเนาะเอ้ยเขียวเนาะก็อยากรู้จักคือกันเนาะ
<laughs> อืม อืม อยากให้เขาเจ้าถูกคือกัน เราก็ดาย
มีหยังก็ทักทายมาเพิ่นก็สิได้แบ่งปันคือเก่าเทื่อเพิ่นฝันดีบ่ดีไผถือบ่ถือ
ฝันดีก็สิบอกอยู่ดอก เพราะว่ายังสามตัวสิบอกอยู่ แต่ว่าจักสิบอกมื้อใดเนาะ
เจ้าเจ้ายังคิดอยู่ว่าเพิ่นสิมาเข้าฝันอีก
คิดตั่วเพิ่นก็มื้อนั้นเพิ่นก็ อั่น เพิ่นก็ยังว่า อั่น สามตัวบอกอยู่เด้อ เพิ่นก็บ่ปากเนาะ เพิ่นก็ไปเลย
แต่ว่าก็ถือว่าบ่บอกหลายได้สามเก้า
อืม
เนาะเอ่ยเนาะ
สามเก้าสองเก้าเนาะ
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลง ฮ้วยคันว่าบ่ซื้อขึ้น
เอาก็ดีใจ
เห็นเก้าขึ้นก่อนรุ่นเลขสามว่าซั้นเนาะ
ก็ดีใจนั่นนำอันเอ่ยเขียวค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ใดถือก็ให้ทักทายคอมเมนต์มาทักทายเล่นนำกันแน่ว่าผู้ใดโชคดีบ่โชคดี
เนาะ อยากให้โชคสิให้โชค คันเขาเจ้ามาบอกอีกก็สิบอกคือเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ
เลขข้อยคันบอกคนมันจั่งออกดีดี
แม่นบ่เอ่ย
จักเป็นอิหยัง
เอาดีนะเจ้าบ่หวง
แต่ว่าแต่ว่าคือหั้นแม่ใหญ่เหลี่ยมเลา เลาฝันได้อยู่เดะเก้าห้า แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกคนบ่ได้
ผู้ใดฝัน เอ้ยเริ่มนะเอาเขียนบ่ได้บ่
อืม บ่ เขียนก็บ่ได้
เอา
เพิ่น
เฮ็ดจังไดบัดนี้เราซื้อเอาเองบ่
เลาซื้อเองเลาถูกเทิงโต๊ดเทิงเต็ง
เอาเราบอกเจ้าบ่หั่นนี่
บ่ เลาบ่บอก
เอาบัดเลขออกพี่จังบอก
เออคันเรา
เอาเรา
อั่น คันเราบอกเลาได้อยู่ แต่ว่าเรา เลาบอกบ่ได้
เอาเฮาก็บ่ฮู้แล้วบัดนี้เราคือเราคือบ่บอกเราคือบ่แบ่ง
จักเพิ่นเป็นอันนั้น เพิ่น เพิ่นเป็นของ
ฮะ ผิดผีบ่
ผิดผี ผิดอันนั้นเขาเจ้า
เอาคือว่าซั่นเอ้ย
จัก ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน
เพิ่นเว้าสู่เจ้าฟังบ่
บ่ เลขออกแล้วเพิ่นจั่งบอกว่า อั่นผีมาบอกเลขเพิ่นเก้าห้า
เลขนี่ อ๋อผีมาบอก
หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าห้า อื้อ
โอ้ยสามตัวพุ่นน่ะ
เพิ่นถูกโต๊ดนำตั่ว ถูกเพิ่นก็ถูก
โอ้ยเราถือหลายบ่งวน
ห้า เพิ่นถูกหลายอยู่เดะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าของเพิ่นเพิ่นบอกบ่ได้
อืม
เพิ่นว่าแค่นั้นเนาะ
แสดงว่าถือหลายหมื่นบ่
เขาถูก เพิ่นต้องถูกหลายอยู่ดอกคือ
โอ้สามตัวเนาะเจ้ามันก็ได้หลายแล้วเนาะ
อือถูกสามตัวหรือถูกโต๊ดบุเพิ่นว่า ก็เลยอั่น
อืม
บ่ได้อันนี้สอเพิ่น แต่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าอั่น มาบอกเพิ่น
อืม
แต่ว่าก็เจ้าของรู้อยู่ว่าเพิ่นบอกบ่ได้ เราก็เลยบ่อยากสอเพิ่นนะว่าเพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นบอกบ่ได้
แสดงว่าเฮาบ่มีโอกาสฮู้เลยดอกท่านผู้ชม
อือเขียนก็เขียนบ่ได้เนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว ก็บ่ได้เบิ่งล่ะ
เขียนก็เขียนบ่ได้
อืม เขาเจ้าอั่นให้คนแล้วมันบ่ออกเพิ่นว่า
ข้อยว่า แต่ว่าในลักษณะนี้คืออันเพิ่นหวงเลขเฮาก็บ่อยากเอาของเพิ่นดอกท่านผู้ชมอย่าถามหาเด้ออันต้องบอกไว้ก่อนเนาะเขียวเนาะเพราะว่าเฮาก็คือบ่ไปละลาบละล้วงบ่ไปอันนั้นเพิ่นน่ะนะเฮาโซกันซื่อๆค่ะ
<laughs> เออ อืมแต่ว่าเพิ่น เพิ่นได้โสกันซื่อซื่อว่า อั่นเพิ่นได้เลขมาอยู่
เพิ่นได้ก็ถือว่าเป็นโชคของเพิ่นน่ะนะโชคของเฮายังบ่มีสาวน้องเจ้านี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อืม ก็แม่น <laughs>
คันว่าเจ้าฝันคืองวดวังหันเด้สามเก้านี่
เออข้อยสิ ข้อยสิบอกอยู่
ซื้อขึ้นซื้อลงนี่สองเก้า สามเก้า
มื้อนั้นข่อยฝันแล้วบุญธรรมบัดมาพอดีมื้อนั้น
บ่
เออมันก็บอกเลขเราอยู่ว่าข่อยมื้อนั้นข่อยเขียนให้เราอยู่สามเก้าสองเก้าข้างล่าง
ค่ะ บ่
เพราะว่ามันต้องซื้อขึ้นซื้อลงในเลขข่อย
โอ้เจ้าเขียนให้ลาวพร้อมบ่สองเก้า
แม่น
เจ้าบ่ได้เขียนบ่ได้บอกเจ๊ตังบอกแต่สามเก้า
ข่อยบอก บอกอยู่บอกแต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงซื่อๆเราก็ซื้อขึ้นซื้อลงน่ะอย่า
ค่ะ พี่น้องก็ซ้ำว่าถือหั่นล่ะบ่ได้เขียนกะเพราะว่าเอาเขียวเราสิเว้าบอกให้ให้ว่าขึ้นลงตลอดเนาะของเจ้าเนาะ
บ่รับเนาะ
อืม เอาสรุปคลิปนี้ท่านผู้ชมเอาตามตัวเลขที่เอเขียวให้แนวทางมาเนาะเอเขียวเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเน้นแปดฟาดแปดเลยเป็นบอเขียวงวดนี้
ฟาดแปดแปดหนึ่ง
ค่ะ แปดหนึ่งอีหยังเนี่ยก็เบิ่งใหม่ก็ดู
อืม หกหนึ่งแปดหกแปดหนึ่งโอ้โห
แปดหนึ่ง อ่ะเบิ่งอีกจักหน่อยกันท่านผู้ชม สักหน่อยสักหน่อย
บนล่างหมดบนล่างสี่ตัวบนล่าง
ฮะ ค่ะ
จับให้นี่ก็จับนี่มันสิมาแบบมา
ค่ะ
ในตารางคัดออกมาให้
ในตารางเลยเด้อท่านผู้ชมนะคะเพิ่นว่าเด่นแปด
อืม อืม
เนาะ
แม่น
สามตัวนี่หกแปดหนึ่งบ่เอ่ย
แม่นหกแปดหนึ่งเน้นเน้นเลยหกแปดหนึ่ง
เน้นเน้น สามแปดศูนย์นี่เป็นตัวร่องบ่ค่ะ
เป็นตัวรองค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวเด่นนี่แปดหนึ่งกับหกหนึ่งตี
จ้าแปดหนึ่งหกหนึ่ง
นะคะ แปดศูนย์กับสามแปดเป็นตัวร่องบ่
เป็นตัวรองค่ะ
นะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่
มันก็บ่หลายตัวหรอกเนาะ
ค่ะหนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวิ่งแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ทานมานะแม่เนาะเฮาสิได้
ค่ะ สาธุเด้อพี่น้อง
สาธุ <laughs> สิได้มีโชคมีลาภเนาะปีใหม่ต้อนรับปีใหม่
แมน แมน
ถูกเลขเที่ยวเที่ยวสิหมุนตกถูกอีหยังเนาะ
<laughs>
บ่ละก็ได้
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณเอ่ยเขียวหลายๆที่ให้แนวทางโชคลาภนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้
ผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังกับเอ่ยเขียวเนี่ย
อ เออ ให้โชคดีมีโชคลาภ
อยู่ทงหน้าบ่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มา <laughs> พี่น้อง
<laughs> สู่ผู้สู่คนตัวจั่งสิได้มีเงินใช้เนาะมีเงินอันต่องวด <laughs>
ค่ะ ผู้ใดอยากโชคดีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจ๊ตังจะได้มีเงินเติมน้ำมันรถ
มีเงินต่องวด จ้า ฝันก็สิบอกอีกคือเก่าหั่นล่ะ
เนาะเอ่ยเนาะ
กดไลค์กดแชร์ <laughs> จ้า
ค่ะกดไลค์กดแชร์จะได้มีเงินเติมน้ำมันรถมาไหมรถกับบ่มีขี่ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
อ่า
คิดว่าบ่โดนดอกแต่ว่าอีกจักศีลนี่ล่ะคือแต่ว่าฝันนี่เป็นคือยังจำบ่ได้แล้วสิถ่ายฝันคิ้วๆแม่นๆซะก่อน
เนาะจังบอกเพิ่นเนาะ
อืมจั่งบอกเขาเจ้า สามตัวได้แท้แน่นอนงวดนี้โอ้ปากกาเจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆสุขๆมั่นๆสุผู้สุคน